ขอกล่าวคำว่า สวัสดี กับ FC ทุกๆท่านที่เฝ้าติดตามอาจารย์เกรียงกันมาโดยตลอดวันนี้ เรามานำเสนอพิมพ์ขี้ตา3ชายใหญ่ ซึ่งมากับ น้องโย่ง
โยกครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ น้องโย่งวันนี้ ก็เป็นคนขี้สงสัยอะ
<laughs>
EP ก่อนๆนะครับที่ผ่านมานะครับเสียงลมดังมากเพราะว่าอยู่ที่ชายทะเลต้องขออภัยด้วยครับ ก็อาจจะ ได้ยินไม่ค่อยชัดเจนแต่
อรรถรสอาจจะยังแบบว่า
สำหรับผู้ที่สนใจนะ ถ้าตั้งใจฟังเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ไปบ้าง
ครับผมใช่
แต่ก็มีบางท่านที่ยังไม่เข้าใจที่เขาเรียกว่าน้ำเต็มแก้วครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ แต่ผมขอร้องได้ไหมว่าถ้าเกิดมันไ
ถูกจริต
ม่ถูกใจนะ
ไม่ถูกจริตกับท่านก็ผ่านไปนะครับ
ผ่านไปอย่ามาข้องแวะอะไรเลยเพราะว่า
ครับผม ครับ ครับผม
การคอมเมนต์ถ้าเกิดประโยชน์มันก็ดีอ่ะท่านเชื่อใครก็แล้วแต่นะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผม
ก็คือทุกครั้งที่บอกใช้วิจารณญาณในการศึกษาแต่ละคน <laughs> เราไม่ได้ไปบังคับใครให้อยากจะมาศึกษาแนวเราหรอกอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วแต่อะไรเงี้ย
แต่เราก็ยังเสียสละเวลานะ
ครับ
เอาเวลา แทนที่ว่าจะไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ครับ
แต่ทำไมเราต้องมาทำกัน
ก็นี่
เพื่ออะไรครับเพื่ออะไร
ครับ
ทั้งที่เราสละเวลาเนี่ยก็เพื่อประโยชน์ของท่านที่ยังไม่รู้แต่ท่านที่รู้แล้วก็ต้องกราบขออภัย
ครับ ครับ
ครับเราก็ยังศึกษากันต่อ
อือฮึ
ไปเรื่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ก็ขอวอนนะครับสำหรับน้ำเต็มแก้วแล้วครับจะมาคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ กรุณานะครับ ให้สุภาพหน่อย นะครับ
สร้างสรรค์กันดีกว่านะ
มาในแนวสร้างสรรค์
ครับผมครับ
ครับ
ช่วยเติมช่วยแต่งอะไรที่มันมีประโยชน์นะครับ
พระเก๊ชี้เป็นแท้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็ขอความกรุณานะฮะ
ครับ
ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับถ้าท่านไม่พอใจสิ่งอื่นสิ่งใดหรือว่า ผิดประเด็นกับที่ท่านเรียนมาก็ต้องกราบขออภัยนะครับ มาวันนี้เรามาศึกษากันต่อ กับหลวงพ่อเงินบางคลานหล่อโบราณพิมพ์
สาม
สามชายใหญ่นะครับ
ชาย
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ หาดูได้ยากเนาะ
ยากมากครับยาก
อันนี้เราจะมา อธิบายบางสิ่งบางอย่างที่ เราเคยบอกไปแล้วว่าการกดใบหน้าเนี่ยจะมีแต่เส้นที่คอใช่ไหม
ครับ
แต่วันนี้
อ่าผมดูส่องแล้วเนี่ยอาจารย์ผมยังไม่เห็นเส้นคอเลยไม่รู้ว่าเส้นคอมันตอนนี้องค์นี้อยู่ตรงไหนนะอาจารย์
ไม่มีนะครับ
เออครับ
ตรงคอไม่มีตรงคอไม่มี
อืม
ครับเดี๋ยวเราจะซูมให้ดู นะครับ เส้นคอนะครับนี่ครับนี่นะครับ ตอนกดใบหน้านะครับ
อ๋อครับ
ขี้ผึ้งนะครับเนี่ยทะลักออกมานะครับซีกหน้านะครับนี่ครับนี่ครับเป็นแนวเส้นนะครับ ที่เขาเรียกว่า เส้นสังวานนะ
อ๋อนี่เหรอครับครับผม
แต่จริงๆแล้วเป็นการกดใบหน้าให้ใบหน้าเนี่ยได้ชัดเจนแต่ ขี้ผึ้งนะครับเนี่ยนะที่โค้งออกมานี่ครับนี่ครับที่เป็นเส้นสังวานนะครับออกมานี่เลยนะครับ
อืมครับ
คือล้น
อือฮึ
ปลิ้นคือ เลยจากคางออกมาปลิ้นมาถึงหน้าอกนี่เลย
อื
นะครับ
มครับ
นี่ก็ยังมีให้สังเกตนะครับ
ครับ
นี่ครับ คือขาดไม่ได้นะ
ครับผม
ขาดไม่ได้
อือฮึ
ถ้าขาดเส้นนี้แล้วเนี่ยเป็นพระฉีกพระเวียงทันที
อืมอือฮึอือฮึ
ครับผม
อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นพระถอดเนี่ย เขาไปถอดพิมพ์เนี่ยเส้นนี้จะยังอยู่ไหมครับ
ก็ถ้าถอดออกมาได้คมก็ยังอยู่ แต่ก็เลือน
อืม อ๋อนะครับ
ความคมของร่องนะครับมันจะไม่คม
อือฮึ อืม
มันก็จะเลือน
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับนะฮะครับ
ก็เป็นที่มาของการกดใบหน้าเพื่อให้ใบหน้านะครับชัดเจนเช่นจมูก ตาปาก
ครับ
นะครับ โครงสร้าง นะครับ
อือฮึ
เราลองขยายดูชัดๆนะฮะ นะครับ
อืม
ปากนะครับจมูก ตานะครับ ขนาด นี่ครับเป็นพิมพ์แตกนะครับ
อืม
เป็นพิมพ์แตกที่เรียกว่าเนื้อเกิน
ครับ
เป็นขี้ตานะครับ
อ๋อครับ
เป็นติ่งด้านซ้ายนี่
อืมอืมอืม
อันนี้ยังชัดเจนเลยครับ
ครับ
อันนี้ คือติดมาจากพิมพ์นะครับ
ครับ
กับติดมาจากแม่พิมพ์นะครับ เป็นกำเนิดที่เขาเรียกกันว่าพิมพ์ขี้ตา
อือฮึ
นะครับ น้องโย่งก็เกริ่นถามออกมาอีก
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องสนิมนะองค์นี้น่าสนใจน่าสนใจมาก
ใช่ครับใช่ครับ อ่า ครับองค์นี้
เพราะสนิมนี่หลากหลายสีมากนะครับ
ใช่ครับในองค์จริงนี่สนิมแบบโอ้โหแบบดูแล้วแบบมันตามากครับ ครับผม
แต่นี่ดำๆนะครับเป็นก้อนๆเนี่ยคือลัก
อือฮึ อืมครับ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เขาได้มาแล้วเขาจะอนุรักษ์ผิวขององค์พระ
ครับ
เพื่อเก็บรักษาผิว
ครับ
ให้คงเดิมนะครับ
อือฮึ
อันนี้เป็นพระลงรักนะครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่ในซอกนะครับ
อืม
ในซอกแขน
ครับผม
นะครับ
อือฮึ
เนี่ย
อ่าครับ
รักยังอยู่นะครับรักยังอยู่ รักยังอยู่ และใต้รักนะครับ คือสาแดงๆนะครับ
อืม
เป็นสนิมของโลหะนะครับ
ครับ
มีแดง มีเขียวนะครับ
อือฮึ
มีน้ำตาล มีดำ
อือฮึ
นะครับ เขียวนี่ก็คือเขียวหยกนะครับ เขียวหยก เขียวหยกนะครับนะครับ
โอ้น่าสวยเลยครับนั่นนะ สนิม
เป็นก้อนหยกเลยนะ
อ๋อครับผม
เป็นสีเขียวนี่ตกผลึกแน่นมาก
ครับ
แน่นมากครับ
อือฮึ
สนิมนี่เกิดจากเนื้อในนะครับ
ครับ
เนื้อในนะครับที่ดันขึ้นมานะครับ ไม่ใช่อยู่ลอยๆด้านบนนะครับ
อือฮึ
แล้วที่ลักหลุดล่อนนะครับนะครับลักดำๆนะครับ มีตรงซอกคอนะครับ หลุดล่อนออกไปนะครับ เลยผิวก็ยังดูใหม่ๆอยู่นะ
อืมครับผม
เป็นการหลุดล่อนของลักที่หลุดออกไป
แล้วสำหรับพิมพ์นะครับอาจารย์เป็นไงบ้าง
พิมพ์นี้นะครับ ก็ไม่ได้แต่งนะประกบ
อ๋อเห็นเส้นแบบคมชัดเลยนะครับอาจารย์
เนี่ยเป็นเส้นที่ว่าเขาประกบแต่ช่างตอนยุคทำขี้ตาเนี่ยไม่ได้ขูดแต่งตะเข็บ
อืมครับ
ปล่อยตะเข็บไว้อะคือปล่อยร่องรอยของตะเข็บไว้อันนี้เห็นได้ชัดเลยครับเป็นรอยปิ้นนะครับ
ครับ อือฮึ ครับผม อ่าฮะเป็นธรรมชาติเลยครับ
เป็นธรรมชาติเลยไม่ได้ขูดแต่งครับไม่ได้ขูดแต่ง
อ่า ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเป็นรอยปิ้นที่คมๆนั้นถือว่าผิดธรรมชาติ
ครับ
เป็นคมๆบางๆเป็นปีกเป็นเส้นออกมาเลยนะครับ
อือฮึ
อันนั้นผิดธรรมชาติ
ครับ
ครับ นี่ครับ ตะเข็บทั้งสองด้านนะครับ
อือฮึ
นี่ครับจนมาถึงเสียนนะครับนี่ครับแล้วก็จะเห็นตะเข็บ
อืม ครับ
นะครับ บางองค์บางยุคมีนะ
อือฮึ
บางองค์บางยุคเขาก็แต่งเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ก่อนจะมาเป็นพิมพ์นิยม ก็จะมีพิมพ์ขี้ตาติดช่อด้วยครับ
อ๋อครับ
แต่องค์นี้เทก้นกระดกนะครับ
อาครับผมอือฮึ
แล้วก็มีเนื้อเกินพอเกินปุ๊บ
อืม
ช่างกระตะไบนะครับ
ครับ
ให้สังเกตรอยตะไบนะครับอันนี้เราย้ำกันเกี่ยวกับเรื่องรอยตะไบ หลายครั้งแล้วครับว่า
ครับ
รอยตะไบเนี่ย ส่วนมากนะครับเนี่ยจะมีลักษณะเป็นลูกฟูกนะครับเป็นลูกฟูกเป็นลอนนะครับ นะครับเป็นลูกฟูกนะครับเป็นลูกฟูกเป็นลอน สังกะสีนะครับมองเห็นได้ชัดนะครับ
ครับ
แล้วแนวของตะไบนะครับท้องร่องเนี่ย นะจะเท่ากัน
อืมครับ
และด้านบนของ ตะไบนะครับเป็นเส้นนูนๆก็ถ้าเรามองในแนวระนาบ ก็ความสูงก็จะเท่า
อา
กันเสมอกัน
อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะต้อง
หาดูยากนะตะไบอย่างเงี้ยหาดูยากหาดูยาก
ครับอาครับ ครับผมนะฮะ
มันจะมีรอยตะไบกับรอยลูกหินโบราณ
ครับผม
รอยลูกหินโบราณก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอยลูกหินโบราณนะสำหรับ
อือฮึ
EP ต่อๆไปนะเดี๋ยวจะมานำเสนอ
ครับผม ครับ
ให้ ท่านผู้ที่ศึกษาและติดตามได้รับชม
ครับขอบคุณมากครับครับผม
ได้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นธรรมชาตินะครับเกือบจะเต็มนะครับไอ้ที่ล้นเนี่ยแทงออกนะ
อือฮึ อืมครับผม
แต่ก็มีการยุบตัวของโลหะ
อือฮึ
ที่ต่ำนะครับที่มีพื้นต่ำกว่านะครับ
ครับ
ต่ำกว่าเห็นไหมต่ำกว่ารอยแนวตะไบแนวของระดับน้ำ
อือฮึอือฮึ ครับผม
เพราะว่าโลหะยังไงมันก็ต้องเวลาเย็นตัวนั้นมันจะเซ็ตตัว
ครับ
ก็คือจะยุบลงไป
อือฮึ
นะครับ
ครับ
นี่ครับเรามาดูสนิมรวมๆนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับผม
เพราะหลวงพ่อเงินเนี่ยอายุก็100 กว่าปีความเก่าความเป็นธรรมชาติ ก็จะต้องมีโทนสีที่หลากหลาย
ครับผม
ครับ
ผมสังเกตเห็นด้านหน้าที่มันกระเทาะลักกระเทาะออกมานี่คือเห็นสนิมแบบขึ้นมาแบบหลากหลายสีมากเลยอย่างที่อาจารย์บอกไปตั้งแต่ต้นนะฮะต้นคลิปนะผมว่าโอ้โหมันสวยมากจริงๆครับตรงนี้ข้างหน้าครับตรงบริเวณใต้ฐานนะครับ มันจะสวยมากเลยครับนะฮะ อ่าฮะ
ต้องฐานแน่เลยนะ
อ่าอ่านะครับตรงนี้นะครับโอ้โหสวยมากเลยครับ อ่า
นี่ครับนี่ครับนี่
ครับผม อ่า
คือลักหลุดล่อนออกไปนะ
ครับผม
และการเวลาที่สนิมปะทุขึ้นมานะครับ
ครับ
นะครับ
เนื้อองค์จริงจะสวยสวยกว่าในรูปอีกเยอะเลยครับ
เนี่ยสวยมาก
ครับ
นะเป็นมันเงาวาว
อืมครับ
สวยจริงๆนะครับ
อือฮึ
สำหรับท่านที่มีนะครับเราก็สังเกตไปตามๆกันเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ ครับผม
ว่ามีอย่างนี้ไหม
อือฮึ
นะครับจะมีอย่างนี้สวยอย่างนี้ สมควรครับที่จะเก็บเอาไว้บูชา
ครับ
นะครับ ราคาที่ว่าจะถามซื้อขายกันพระแท้ ของผมเนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่มีคนมาถาม มันอยู่ที่นะกับคนสองคน
ครับ
ที่จะตกลงซื้อขายกันนะครับ
ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายครับผม
คือถูกใจเผลอให้ฟรี ใช่ไหม
ครับผม
ไม่จำเป็นจะต้องโอ้ยขาย10
นะฮะ
ล้าน20 ล้าน
ครับผม
ถ้าคุณมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านน่ะถ้าคุณมาซื้อ10 ล้านน่ะมันเกินความจำเป็นหรือไม่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ทุกคนก็มีสิทธิ์คิดเนี่ย
ครับผม
ครับก็ลองคิดกันดูนะครับ
ครับผม
แต่อันนี้ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ผมกับน้องชาย
ครับ
อยากจะให้ทุกท่านมาร่วมกันศึกษา
ครับ
และเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับผม
ไม่มีเจตนาที่จะมาบิดเบือนนะครับบิดเบือนความจริง เพื่อให้ความจริงเนี่ยมันเพี้ยน
ครับ
นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากจะ
อ่าใช่ครับ
ติดตามสอบถามเนาะ
ครับผมไม่ทราบเบอร์อาจารย์เบอร์อะไรครับย้ำให้อีกทีนะครับเบอร์
ก็ 092นะครับ9248 333นะครับ
อ๋อครับผม
ด้วยความยินดีครับให้คำปรึกษาครับผม
นะฮะ
เพราะว่าทุกคนอาจจะ แต่ละสายงานอาชีพคือ
ครับ
เรียนรู้มา ไม่เท่ากัน
ไม่ เท่ากันครับผม
เพราะว่าเราอยู่ในสายช่างเนี่ย
ครับ
ก็ประสบการณ์ก็30กว่าปี
ครับ
นะครับไม่ใช่วันสองวันนะครับ
อือฮึ
ความรู้ตรงเนี้ย แต่ละวันเราสัมผัสอยู่กับ
งาน
งานหล่อ
งานจริงครับ
งานจริงๆนะครับและก็ชำนาญการด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ
อือฮึอือฮึ
บางท่านก็เคยพูดนะครับ พยายามจะบูลลี่ผมพยายามจะบอกว่า ผมเนี่ยมาบิดเบือน เพื่อประโยชน์ในการปลอมแปลงพระขายในเมื่อมันเป็นช่างมันก็ปลอมแปลงพระขายนะครับต้องกราบขออภัยทุกๆท่านนะครับที่ออกมาพูดในคลิปนี้นะครับ สาธุสิ่งใดที่มีจริงนะครับความวิบัติ ความชิบหายจงเกิดกับ ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะครับเพราะว่าผมเอง ไม่มีเจตนาที่จะ สร้างหลวงปู่ที่เป็นบรรพบุรุษของผม เพื่อ ทรัพย์สินเงินทองนะครับเพราะว่าอาชีพการงานผมนะครับให้ไปดูโปรไฟล์ผมได้ผมเป็นช่างปั้นพระขนาดใหญ่ระดับประเทศนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งปลอมแปลงพระขายวันละองค์สององค์ ไร้ค่าไร้ความหมายครับ ขอความกรุณานะครับ ปากที่ท่านมีอยู่นะครับพยายามไต่ตองก่อนพูดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับผมกับน้องโย่งก็ต้องขอ
ครับ ครับผม
นะครับ
กล่าวคำว่า <laughs> สวัส
<laughs> สวัสดีครับ
ดีครับ